ตอนนี้ก็ลงมาจากรถบัสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลืมทางนะครับว่าไปทางไหน
นี่เป็น เขาเรียกว่า refreshment ใน Vietnam แอร์ไลน์นี่คือถ้าเป็น chicken อันนี้เป็น fish ซึ่งไม่อยากเชื่อว่าคือ refreshment โอเค ถึงเวียดนามแล้ว เราถึงเวียดนามกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พอดีว่าเรานั่ง Vietnam แอร์ไลน์เพื่อที่จะไปที่ฟุกุโอกะ แต่ว่าต้องมาต่อเครื่องที่ฮอยอันพอดี ก็เลยอยู่ที่สนามบิน Noibai ค่ะตอนนี้ เราก็เวลาพักเครื่อง 8 ชั่วโมงซึ่งนานมาก พวกเราก็เลย
ก็เลยจะหา ทางไปเที่ยวดู ตอนแรกก็ไม่ชัวร์ว่าจะออกจากสนามบินหรือเปล่า ก็มีโชคดีว่าเจอคนไทยที่เขาทำงานอยู่ที่นี่พอดี
โชคดีมากค่ะ
แล้วเขาก็จะพาเราไปเข้าเมืองกัน
มาดู 8 hour trip ของเรากันนะคะ
ครับ และตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถเมล์กันนะครับ โดยมีคุณพี่คนนี้เป็นคนพาเข้าเมืองนะครับโชคดีมากๆเลย
คือระหว่างที่เรากำลัง นั่งรถเข้าเมืองนั้นฝนก็ได้ตกลงมาแบบ หยุดไม่อยู่จริงๆ ดูฝนนะคะ ดูที่หน้าต่าง โชคดีจริงๆค่ะ
ตอนนี้ก็ลงมาจากรถบัสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลืมทางนะครับว่าไปทางไหน คนถามลืมจำ ไม่ได้ฟัง ยอดไปเลย ตอนนี้กำลัง คำทางกันอยู่กันนะฮะพอผมเดินกันว่าเราจะไปเจอสะพานแดงในตัวเมืองของเวียดนามกันหรือเปล่า จังหวัดฮานอย
นี่คือข้างหน้าสีแดงๆใช่ปะ
ใช่ หาที่ข้ามถนนไหม
เออ ข้างหน้าสีแดงนี่คือฮวานเกี่ยมเลคนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ฮานอยนะคะ อยู่ตรงฮวาเกี่ยมหรือที่คนไทยเรียกกันว่าสะพานแดง ดูวิวข้างหลังเลยค่ะ สวยมาก วันนี้ฝนตก ตอนแรกแรงมาก ตอนนี้เบาแล้ว ก็เลยแบบสามารถ เดินเล่นได้นะคะ นี่คือเป็นแหล่งฮันยองตัง <laughs> นี่เป็นแหล่งศูนย์กลางของวัยรุ่นค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะมาทำกิจกรรมกัน เขาจะมีการปิดถนน ก็มีแบบ cover dance แบบทำตัวเหมือนแถวสยามบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ฮวนเกี่ยมนะคะ หรือว่า เราเรียกกันว่า ทะเล สะพานแดง ซึ่งไอ้ตัวสะพานแดงเนี่ย ก็มีตำนานของเขาค่ะ ก็คือ จะมีตะภาพค่ะ ตะภาพยักษ์เนี่ย แต่ว่าคนที่เวียดนามเขาเรียกกันว่าเต่า ซึ่งก็คือรูปตรงนี้ เหมือนดูในรูปนะคะ คือตะภาพเนี่ยเขาคาบดาบจากใต้ทะเลค่ะ เอามาให้เจ้าเมืองรบ เจ้าเมืองก็เลยรบชนะ นี่ก็เลยเรียกว่าฮวานเกี่ยมค่ะ เป็นตำนานของที่นี่นะคะ นี่ทุกคน
ผ่านใช่ไหม
ห้างข้างหน้านี้นะคะ เปรียบเสมือนเกสรพลาซ่าบ้านเราค่ะ จะแบบมีแบรนด์แบบ high-end เยอะมากๆ ซึ่งก็อยู่ตรงริมทะเลสาบ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจมาเดินห้างนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกแล้วเบื่อๆเนี่ย ก็มาเดินได้ค่ะ แล้วก็ยังมีแมคโดนัลล์ข้างหน้าด้วยค่ะ ที่นี่มีร้านกาแฟริมทางเยอะมากๆนะคะ มาดื่มกาแฟกันได้
ตอนแรกคือก็
ฮัลโหล เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ในร้านเฝอข้าง ทะเลสาบนะฮะนะครับ
ฮัลโหลอาหารมาแล้วนะคะ ก็คือสั่งเฝอเนื้อนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ ส่วนเตยสั่งเฝอบอกเขาว่า no meat ค่ะ no beef สิคะ ดูเขาให้มาก็เป็นเฝอเปล่าๆที่ไม่มีเนื้อวัวนะคะ ก็ <laughs> ไปกินให้อร่อยค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ นี่คือเส้นเฝอ อันนี้ของต้นตำรับเลยนะคะที่ Vietnam ก๋วยเตี๋ยวดีๆนี่ ฮัลโหลนี่เรากำลังอยู่บนแท็กซี่นะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับ Noibai International Airport ค่ะ ซึ่งค่าแท็กซี่ 284,000 ดองค่ะ ซึ่งก็ ใครที่มาที่ฮานอยนะคะ แล้วโดนค่าแท็กซี่แบบมากกว่า 300,000 นะคะ ไม่ควรไปเพราะว่านี่ถือว่าโดนโกงแล้ว ถ้าจะทางให้ดีเนี่ยที่นี่มี Grab ใช้ Grab เนี่ยเรียกได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ากลัวไม่สะดวกก็ให้คนที่เป็นคน Vietnam ช่วยเรียกให้เหมือนนี่เราเจอที่แมคโดนัลล์เนาะ
ใช
แล้วก็ขอให้เขาช่วยเรียกให้ค่ะ
่
ก็จะได้ราคาของคนท้องถิ่น
เขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
นี่ก็เป็น ใช่
ดวงดีมากครับ โอ้ทริปนี้เป็น ดวงล้วนๆ
จริงๆงั้นก็นี่ฝากเป็นทริคไว้นะคะ ใครที่มาเที่ยว Vietnam แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับสนามบินยังไง ถ้ามัน ในช่วงเร่งด่วนก็ลองพิจารณา การใช้ Grab ดูนะคะ เพิ่งลงแท็กซี่มานะคะ ตอนนี้กลับมาที่สนามบิน Noibai แล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปฟุกุโอกะกันค่ะ เครื่องจะออกตอน 01:20 ก็เลยต้องเข้าเกตประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็คนเยอะมากคึกคักตลอดเวลาสมเป็นสนามบินจริงๆ สวัสดีเหนื่อยมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ สี่ทุ่มสามสิบ ครับ
ก็เพิ่งไปล้างหน้าแปรงฟัน ทุกอย่างสดมาก เตรียมตัว
ตอนบินตอน 01:20 ไปฟุกุโอกะ
ตอนนี้เหนื่อยมาก
เพิ่งกลับมาจากเมืองหลวงของฮานอยนะครับ
ก็เราก็จะไปนั่งรอเครื่องนอนรอเครื่องก็คือไปเครื่องไปนอนต่อนะคะแต่พรุ่งนี้จะเป็นยังไงกับทริปญี่ปุ่นค่ะพรุ่งนี้เราจะไปที่เมืองอะไรกันนะคะจำได้ไหม
ใต้สุดของ ก็ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
คาโกชิมะค่ะ
อา ใช่ครับ
ไว้ไปดูพรุ่งนี้นะคะว่าคาโกชิมะจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ